อุ้ยยาย่า ลูกอยู่ที่นี่เองเหรอลูกคะ ไหนแม่ดูหน่อยแม่เอ้ย หวงแรงเนอะ มีกี่ตัวลูก หนึ่งตัว สองตัวลูก สองตัวลูก มีแค่สองตัวค่ะลูก เออ มีแค่สองตัวลูก เดี๋ยวแม่เอาลงให้นะ อ๋อ สามตัว สามตัวใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่ดูให้นะลูกนะ เอ้า ทำไมยังไม่ฟักอ่ะเนี่ย เหลือฟักแค่สามตัว เอาบ้าแล้ว ฟักแค่สามตัวเองอ่ะเนี่ย ตั้งแปดตัว ทำไมได้แค่สามตัวเนี่ย นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังหกตัว อ๋อ ทำไมทั้งหมดมันเก้า แต่เหลือหก ที่ยังไม่ฟัก มันไม่ฟักแล้วเหรอ ทำไมได้แค่หกตัวเองอะเนี่ย เออ ได้แค่สามตัวเองอะ เอา คราวหนึ่ง เอ้ย น่ารัก น่ารัก เอ้ย น่ารัก น่ารัก เอ้ย น่ารัก น่ารัก โอ้ย น่ารัก น่ารัก ยาย่า เดินดูหน่อยสิคะลูก เอ้ย น่ารัก น่ารัก โอ้ย น่ารักจังเลย อายา ตัวนี้น่ารักที่สุดเลย สีช็อกโกแลต น่ารักที่สุด สีช็อกโกแลตเนี่ย ชื่ออะไรดีคะ ช็อกโกแลต น้องช็อกโกแลต อ่ะ อ่ะ ยาย่า น้องช็อกโกแลตไปอยู่กับแม่ไป เออ น่ารักที่สุดเลยเนี่ย น่ารักที่สุดเลยนะ ทำไมได้แค่สามตัวลูก มดขบอ่ะลูก เอาจ้ะ กินมะละกอนะลูกนะ กินมะละกอ ขอดูหน่อย เอ้ย กินมะละกอ อยู่ในลูกมะละกอเลยลูก เอ้ย เอ้ย อยู่นะ เอ้ย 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 อยู่ในลูกมะละกอสิคะลูก ไอ้ยา น่ารักที่สุด ยาย่า ไหนแม่ดูดิ ไหนแม่ดูอีกตัวอยู่ไหนลูก อีกตัวอยู่ไหนลูก โอ้ย อีกตัวหายไปไหนลูก อ๋อ อยู่นู่นแล้ว ไอ้น่ารักที่สุด น่ารักที่สุด หนีไปไหนอะตัวเอง น่ารัก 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 น่ารักที่สุด น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดค่ะลูก น่ารักที่สุดค่ะลูก อ่ะ เอาแม่ แม่เอาเลย อ่ะ เออ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็น่ารักที่สุด น่ารัก เออ ลูกขอไว้เนี่ยแหละ อ่ะ กอดหลังแม่ กอดหลังแม่ลูก เออ กอดหลังแม่ เก่งจังเลย เอาช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลต น่ารัก น่ารัก ช็อกโกแลต กอดหลังแม่ลูก เออ กอดหลังแม่ ไอ้ยา เก่ง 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 เก่งลูก น่ารักที่สุด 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 แม่ยาย่าก็น่ารักที่สุดนะ อื้อหือ หนึ่งแก้วนี่ มีลูกน่ารักอะลูก